ฉันมีแว่นอันหนึ่งที่ฉันซื้อไว้นานมากแล้วอ่ะอะไรต้องตลกมากอ่ะให้ดูอะไร โหไม่ใช่มึงเนี่ย จริง ไม่ได้ เป็นคนที่แบบว่า ตลกมากฉันต้องใส่แว่นอย่างนี้ ก็โอเคนะ เหมือนแบบว่า ดูดีอ่ะ ดูได้เลย เป็นอะไรที่ดีนะเนี่ยเพื่อนจะจะใส่แว่นแบบเนี้ย ฉันก็เลย ฉันก็เลยแบบเนี่ยฉันก็ซื้อตามมันมาอันหนึ่งจำได้ไปคลองถมนึกถึงว่าเฮ้ยถึงมันว่ะมันเคยใส่แว่นแล้วมันน่ารักโกโก้เออเออประมาณนั้นอ่ะมันน่ารักดีด้วยความที่มันฉลาดเนี่ยแล้วมันแบบ ก็เลยซื้อตามเว้ยน่ารักดีอ่ะดีดูแว่นดี เนี่ยทำตามที่หนึ่งมาเลยนะเนี่ย <laughs> ไอ้เชี่ยบ้าเหอะเออจริง แพ้ตลอดเลยเจอความรักไม่ได้เลย <laughs> น่าสงสารอ่ะ <laughs>